ครับตอนนี้ ทีมงานของศรีสะเกษได้เดินทางมาถึงซานอันโตนิโอแล้วนะครับ เพื่อทำศึกใหญ่กระชากแชมป์โลกสมัยที่ 3 กลับบ้านครับ แหลมครับเดินทางมาถึงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ มีเหนื่อยบ้างครับผม
เหนื่อยมีอาการล้ามากมากไหม
ก็มีอาการเหนื่อยแล้วก็ล้า เยอะเยอะอยู่
ก็เห็น เจสซี่แบมบอกว่าชนะมวยธรรมดาโลกไม่จดจำถ้าชนะแหลมโลกจะจำแหลมคิดว่าไงครับ
ว่า ผมให้จดจำแน่นอนครับผมต้องน็อกให้ได้ครับผม
ให้จำเหมือนที่โรมันจำแหลมนะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อแล้วมาครั้งนี้ ตั้งใจจะเอาไปฝากเข็มขัดแชมป์โลกไปฝากลูกชายได้ใช่ไหม
ต้องเอาไปฝากได้ครับผมเพราะว่าไฟต์นี้ผม ซ้อมมาเต็มที่แล้วก็เกินร้อยด้วยครับ ตั้งใจซ้อมด้วยครับผม
ทางเสี่ยหุยผู้จัดการว่าไงบ้างครับไฟนี้
ก็เดินทางมาก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็ มั่นใจนะครับและตั้งใจที่จะนำ แชมป์โลกซุปเปอร์ฟลายเวท กลับประเทศไทยให้ได้ นะครับ
ทางโค้ชป๊อปโค้ชคู่ใจคิดว่าไฟนี้ แหลมการซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ครับการฟิตซ้อมมาก็ซ้อมเต็มที่ครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้พักวันหนึ่งครับเดินทางมาแต่พรุ่งนี้ก็จะเริ่มซ้อมใหม่ครับเริ่มซ้อมควบคุมน้ำหนักครับ ครับคิดว่าไฟต์นี้เราต้องนำเข็มขัดกลับประเทศไทยให้ได้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ